สวัสดีค่ะ Mama Haga ค่ะ วันนี้มาม่ามีนัดกับเพื่อนๆแก๊งแม่บ้านชิบะนะคะ เราจะไปทำอาหารกินกันที่บ้านเพื่อน แล้วก็นั่งคุยกันเมาส์กันสบายๆค่ะ วันนี้มาม่าปล่อยยาวได้เลยนะ เพราะว่าป๊าป๊าทำงานที่บ้านค่ะ เวลาเด็กๆกลับจากโรงเรียนก็มีป๊าป๊ารออยู่แล้วนะคะ เพื่อนกลุ่มนี้เรารู้จักกันมาตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วแล้วนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่นใหม่ๆนะ ยังไม่มีลูกจนลูกเบบีก็อุ้มกันไปกินกันไปคุยกันไปนะคะ ลูกใครเข้าอนุบาลแล้วก็รีบกินรีบแยกย้ายไปรับลูกนะคะ เพราะอนุบาลที่นี่เลิกเรียนเราต้องไปรับแบบตรงเวลาสุดๆนะ ไม่งั้นเสียค่าฝากเพิ่มนะคะ จากนั้นก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต่างคนต่างแยกย้ายตามสามีกระจัดกระจายไปคนละประเทศนะคะ แล้วก็เพิ่งจะกลับมารวมตัวติดเกาะด้วยกันเนี่ยครบหน้าครบตาเมื่อประมาณปีกว่าๆมานี่เองค่ะ
บ้านนี้ไม่ได้มาแบบสิบปีแล้วนะคะ เพราะว่ามาครั้งสุดท้ายคือเพื่อนๆเลี้ยงส่งตอนไปเมืองไทยนะคะ เมื่อก่อนนี้มาบ่อยมาก เพราะว่าปาร์ตี้สังสรรค์แล้วพอมาม่าไปเมืองไทย เพื่อนที่เป็นเจ้าของบ้านนี้เขาก็บริษัทส่งไปอยู่เม็กซิโกนะคะ ก็เลยไม่ได้เจอกันเลย เพิ่งจะกลับมากันปีที่แล้ว ต้นแบล็คเบอร์รี่ อยากจะเอาไปปลูกบ้างเลย ให้มันเลื้อยข้างกำแพง
ช่วยกัน
นี่ซื้อมาให้เมีย
ไม่ได้ตั้งนานแล้วเนี่ย
ซื้อมาให้เมียปาร์ตี้โดยเฉพาะหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ใช่
ของเราก็น่าจะกางได้แต่ต้องเอารถออกอะเนาะ
ระวังมือนะระวังมือนะตัวเนี้ย
ใหญ่อยู่นะ พอยังเอานี้ใส่ก่อนไหม
เออเอาตัวนั้นใส่ก่อน
มันจะไปนี้เกิน
ไม่จริงๆมันต้องการยื่นออกก่อนมันถึงจะตึงไง
ให้มันตึงก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่เอาขึ้นก่อนเลยเอาตัวเนี้ยดังก๊อกขึ้น
ก๊อกหน่อย
เนี่ยเนี่ยปุ่มเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยเหยียบผัก
จริงๆมันก็เอาขึ้นง่ายๆนะสิที่สูงที่สูงที่
เอาก๊อกละ
เนี่ยปาร์ตี้มีไอ้นี่ด้วยมีมุ้งด้วยเผื่อเมียเมายังไม่เข้าบ้านเลย
มีของอุปกรณ์ค่ะ ต้องปิดไอ้นี่ก่อนนะ
ขึ้นนะ วันนั้นลมแรงร้อยนี่
อ๋อเหรอ
ไม่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นมุมที่แบบว่าไม่ได้
แรงเลยนะ
โอ้โหถ้าโหแรงเลยก็เอาแกผูกใส่มันก็ไม่ขึ้นแกขาหนึ่งฉันขาหนึ่งพอแล้วอ่ะ
ก็ใช่ไง
เออ
มันก็ไม่ได้ไง
กลัวอะไรล่ะโห ทอร์นาโดยังจะมาเจอแกกับฉันตั้งอยู่นะบอกนะ
เดี๋ยวก่อน
เข้าบ้านไม่นะ
ชนเปล่าวะ ได้ปะ
ไอ้เจนในนี่ใช่ไหม
สีชมพูน่ะ อืมเวลาไป
ไปแคมป์ใช่ไหม
นี่รู้สึกไม่ได้มาบ้านนี้แบบสิบปี
เออ แกไปอยู่นู่นไทยไปห้าใช่ไหม
เพราะว่าลูกเราก็สิบขวบพอดี
ไทยห้าฉันไปอยู่นู่นหก กลับมาหนึ่ง โอ้ยสิบสองปี ไม่ไม่ได้มานี่สิบสองปี
ไม่ถึง
ถึงเหรอ
สิบ
ถึง
ก็ลูกเราเพิ่งจะสิบขวบ
เออเอาแกตอนท้องแกจะไม่ไอ้นี่เหรอ
ก็ก่อนที่จะไปเมืองไทยฉันยังมาปาร์ตี้เลี้ยงส่งที่บ้านแกเนี่ยก็
ไม่อีจังไงก็ยังมัน
ไม่ใช่
ลูกก็
ไอ้คนเล็กอ่ะแกยังไม่ท้องนะ
ยังนะไม่ลูกคนโตเพิ่งสิบขวบ
เอาอย่างคนคนเล็กไปไทยไงเออแกก็อย่าโอ้โหเวลาจะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ใช่ไป
นับเลย
อย่าเร่งเว้ย
ไทยไปไทยปาร์ตี้ต้นไปปีป่ะ
ห้าปีแต่นี่
อ่ะ
เออเออเราย้ายมาก่อนแล้วเปิ้ลก็กลับมาเนาะ
กลับมาสี่ปีแล้ว
เรานึกว่าเรานึกว่าไอ้เปิ้ลเข้าแล้วฉันออกปีเดียว
ไม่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 
ไม่
ไป
เออ
ไม่ไม่ไม่
จะบอกว่าแก๊งแม่บ้านชิบะอย่างเราๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีความเป็นแบบชาวบ้านชาวบ้านแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแม่บ้านทางฝั่งโตเกียว คานากาวะ โยโกฮาม่าเนี่ย เขาจะมีความแบบ เป็นชาวเมืองซีวิไลมากกว่านี้นะคะ
เหมือนจะไปแคมป์เลยนะ
เอออุปกรณ์ยิ่งกว่าคนไปแคมป์
เออแต่ไม่ไปน้องอ้อยแคมป์ฉันหน้าบ้านนี่แหละ เมาก็อยู่ตรงนี้ โควิดไงเราต้องใช้ New Normal เหรอ
มีมีที่เก็บของเยอะก็ดีไงจะได้
ซื้อเพิ่มไงแก มูโนคีไม่พอ ห้องอะไรเนี่ยห้องทัตตามิก็เป็นห้องเก็บของ
นี่ผักชีเหรออ๋อนี่จะเหยียบอะไรของแกบ้างแล้วเนี่ย
เหยียบแน่ มันจะมีใบเลื่อยอยู่เนี่ยที่มันร่วงปีที่แล้ว
อ๋อตายเละเลยนะ
นี่พริกอันนี้ผักชีหอมใช่ไหมอันนี้ ชีลาวไม่เหลือให้กินแล้วโดนหนอนอ่ะ
โอ้ยอันนี้มันใส่ไม่ได้
น่ะ ฉันว่าแล้ว
มันแข็งอ่ะ
นี่ต้นอะไรออย
โอ้โห ผักชีเปล่าชีลาว
ไหน ดอกไม้
ฮะ
วันนั้นไอโบมา
เนี่ยเก็บ
แกผักชีแกกำลังงามพอได้กินแล้วเอาไปดิ ดอกไอ้เนี่ยดอกอะไรอ่ะที่มันแบบบางๆสีม่วงสีอะไรเหมือน
ม่วง
ก้านยาวๆอ่ะที่มันอยู่ตามทุ่งตามอะไร
ไอ้ไม่ใช่เลื้อยเหรอแบบ
ดาว
ไม่ไม่ไม่
เลื้อยเหรอ
ดาวกระจายเหรอ
ขายาวๆแล้วเหมือนดาวกระจายแต่ว่าดอกมัน
อืมอ๋อคอสมอส
เออนั่นแหละ
อ๋อ
โอ้โหชื่อเขาที่ฝรั่ง รู้จักแต่คุณนายตื่นสายไอ้กันมันขโมยมา
สวนผักสารพัดอย่าง นี่ต้นลูกพลับนะคะ ต้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ลูกพลับ ออกเยอะอยู่นะเนี่ย นี่ออยปลูกตั้งแต่ก่อนไปเม็กซิโกปะ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
เนี่ยตอนอยู่ใช่ปะแกมาปลูกได้กี่ปีเนี่ย
โอ้ยปลูกห้า ห้าปี
ปลูกตั้งแต่กลับมาจากเม็กซิโกเหรอ
ไม่ มาตอนมาเที่ยวปีแรก
อ๋อ
แล้วก็มาลงไอ้จิ๋วพาไปซื้อ
ปลูกกลับมาเที่ยวยังมีแก่ใจจะมาปลูก
ปลูกไว้ก็กะว่ากลับมามันโตไงเราไม่อยู่เราก็แบบ จริงๆมันก็โตมากแล้วแหละแต่ว่า
นี่ต้น มะกรูดผักชีผักชีนี่โรยเม็ดเอาเหรอ
โรยเม็ดซื้อเม็ดร้อยเยนอ่ะ
อืม
โรยโรยแค่นี้มันก็ขึ้นเหรอมันขึ้นอยู่กับคนโรยปะวะ
อ้าวแล้วมันก็ โรยแล้ว
ไม่ทำอะไร
รดน้ำไม่ไม่อะไรสักอย่างแค่เนี้ย
ฉันก็นี่แหละเขี่ยดินขึ้นมาโรยโรยฉันก็โปะฉันก็รอให้มันร้อนอบอ้าวเดี๋ยวมันก็ขึ้น
อ๋อเหรอ
อ้าวแล้วเขาบอกว่าถ้าร้อนร้อนผักชีมันไม่ค่อยดีแต่มันก็ยังดูสวยอยู่เลยนะ
มันอืมผักชีลาวเนี่ยขึ้นมากำลังจะได้เก็บดูดีเหลือแต่ก้าน
มะเขือ
อืม
หนอนเอาไปกินหมดหนอนนี่อ้วน
นะมันก็กินได้เนาะ
นี่ เมนูที่เตรียมมานะคะอันนี้เป็นหมูตุ๋นลำไยเดี๋ยวไปเปิดให้ดูที่บ้านแล้วกันแล้วก็เอาผักคะน้ากับผักชีมาด้วยกินคู่กัน แล้วก็เอาเส้น เส้นหมี่น้ำตกมาเผื่อเผื่อใครอยากกินกับหมูตุ๋นแล้วก็เส้นเล็ก แล้วก็ เค้กกล้วยหอมสองอัน ไม่สู้ความแซ่บนะเพราะว่าแก๊งนี้ มีมือแซ่บตัวจริงอยู่เราก็เลย เอาเอาแบบไม่แซ่บละกัน
เพราะว่าเรา
อันนี้เหรอที่บอกว่าสามีทำ
ทำเองหมดเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ทุกอย่างอันนี้อยู่แต่ทำ
เออยูตะก็ได้พ่ออยู่นะ
ไหนนี่จ๋าทำอะไร
ที่แต่ทำของไอ้นี่ที่โรงเรียนเขาให้งานประดิษฐ์ไง
อ๋อ
อืมโอ้เก่งเนาะ
อันนี้พ่อมันเนี่ยทั้งนั้น
เออสามีทำชั้นเก่งอ่ะ
ทำทำที่โรงเรียนมาหรือว่าไง
หึ
เขาทำที่โรงเรียนมาเหรอ
ใช่ใช่เขาไอ้งานอันนี้งานของโรงเรียน
อืม
อยากยืมตัวสามีเลยอ่ะ
ประดิษฐ์ ฉันบอกว่าป้าเปา ถ้วยใหญ่เลย
ไปทำให้ให้เราหน่อยดิไป
เอออยากได้อ่ะ
ยืมตัวสามีไปไป บ้านหน่อยดิ
ถึงบอกไงว่าอยากยืมสามีอ่ะ
นี่มา
หมูตุ๋นลำไย
โอ้โห
อืม
เพื่อน
ลำไยมาจากไหน
เห็นเพื่อน
หมูตุ๋นลำไยแล้วเนี่ย
ลำไยแห้ง แต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องใส่ลำไยก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันเอาช่วยให้แก
มันหา
ออยแกทำขนมเซเว่นใช่ไหมอีช็อกโกแลตนามะที่มันเคยเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันเลิกทำไปแล้วเหรอ
สี่เหลี่ยม
มามา
มัน
มัน
สี่เหลี่ยม
หายไปพักใหญ่แล้ว
หายไปแล้ว
อ๋อ
ว่า
วันนั้นฉันซื้อมาถุงหนึ่งสองร้อยได้เกือบโลหนึ่ง
เหรอ
แล้วฉันมาแบ่งแล้วเนี่ย
ไม่บอก
อยาก
อร่อย
แก
ได้
ไอจิ๋วเอาไปให้จิ๋ว
ฉันน่ะไปจอดรถรอโลกนะซื้อกินวันละถ้วยวันละถ้วยทุกวันเลยตอนนี้มัน
เหรอ
อืม
หายไปแล้วเขาไม่ทำแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ทำ
โอ้ยเสียใจ
แล้วทำไม
เหมือนมันออกมาหน้าหนาวแล้วมันก็
แกฉัน
อ๋อเหรอมันมาเป็นช่วง
ใช่ฉันซื้อมาให้พ่อยุตะ มันไอเนี่ยมันลดอ่ะที่มันคาตาจิไม่สวยแล้วก็น้ำหนักไม่ได้อย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาเป็นถุงอย่างเงี้ยกล่องขนาดเนี้ยฉันซื้อสองร้อย
เออ เออเออ
แกเพราะว่าถ้วยนึงก็สองร้อยสี่สิบแปดหรืออะไรนะ
แล้วฉัน ใช่แพงหกไอสิบสองชิ้นฉันนี่แหละเป็นคนหยิบจ้ะ
เนาะซื้อได้ถูก
อ๋อนี่ฉันกินขี้มือแกใช่ไหม
<laughs> มันอร่อยตรงนี้เลยฮะ
เออ เสน่ห์ปลายจวัก
โอ้โหไม่น่ามันถึงขายดีเลย
นั่นแหละมันอร่อยเพราะขี้มือฉันนี่แหละ
แล้วแล้วมันจะมีอีกไหมอ่ะ
ถ้าเข้าไปด้วยจะเต็มไหมเนี่ย
ไม่รู้ ตอนนี้มันมีไอ้เป็นช็อกโกแลตไอ้ถาดใหญ่อ่ะห้าร้อยที่เป็นครีมเหมือนเค้ก
ทานใหญ่ไหน
แล้วเขาทำเมนูใหม่ทุกวันปะ
อ่ะนามาครีม ก็น่าจะประมาณสองสามเดือนคิดออก
อ๋อเหรอ
เปลี่ยนที
มา
อ๋อ
ใช่ป่ะ
ตอนนี้ก็เป็นแบบอย่างอื่นก็มีอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนมันขายเป็นฤดูฤดูอ่ะ ไหนเปิดหม้อนี้ให้ดูหน่อยสิคะ หืมแจ่มมาก เอาลูกชิ้นมาจากไหนเนี่ย
ลูกชิ้นร้านเวียดนามลูกชิ้นปลา
แกทำมาแล้วไม่ใช่หรอ
แกใส่ปลาตั้งสี่ตัวน้ำมันแกว่ามันข้นไหมมันไม่ค่อยข้นเนาะต้มให้มัน
ใส่มะนาวไง นี่โอเคโอเคโอเคไหม
แต่ว่ามันจะได้แบ่งอะ
ออยใช้ปลาอะไรทำอ่ะ
ปลาทู น้ำปลาร้าไม่ต้องนี่เยอะกลัวมันเป็นกลิ่นปลาร้าอย่างเดียว เผ็ด
ไม่ไม่ต้องใส่แล้วนะ เค็มหมดแล้ว
ไม่ต้องใส่ เออ เห็นไหมล่ะ
ได้ละอืม ไม่ไม่ ไม่เผ็ดมาก โอเคโอเค
ให้เจ้าบางหรือหนา
ไม่อยากจับมีดเลยอ่ะ
เอาหนาหรือบาง เอาอย่างหน้าฉันหรือว่าอย่างหน้าไอ้เปิ้ล
เอาบางไหมเอาบางไหมไม่ไม่ชอบหนาไม่ใช่คน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีสองหน้านะจะหน้าเปิ้ลหรือหน้าฉัน
ไม่ใช่คนหน้าหนา
หน้าอะไรก็ได้
โอ้โหมันสุกแล้วจ้า
เออ
มันหวานนะเนี่ยออกหวานเปรี้ยว
อืม
เม็กซิโกร่วงเต็มพื้นเลยเตะเล่น
เอาเหรอ
โอ้ย
เอาเขา
เออมันมะม่วง
เออเม็กซิโกไง
มันมะม่วงเม็กซิโกนี่
อืม
แต่มันสุกแต่ว่าบอกว่ามันสุกแล้วมันก็ยังไม่มันไม่เป็นเส้นอะปกติ
ไม่เป็น
อ๋อเหรอ
แล้วแกลูกที่เม็กซิโกขนาดนี้นะไซส์
เราเคยไปซื้อที่มันมีเส้น เหรอ
อย่างเงี้ย
แล้วทำไม
ของแท้เหรอ
เออทำไมมาญี่ปุ่นมันลูกมันนิดเดียวอ่ะ
ไม่ของแท้มัน ไม่รู้ที่บ้านเขาอย่างนี้จริงๆฉันกินลูกนึงแบบ อิ่มแทนข้าวเลย ลูกใหญ่
ที่คอสโก้มันก็ชอบเอามาขายนะ
อันนี้โคตรของโคสโก้แล้วเนี่ย
ของเปรูก็อร่อยนะเหมือนของเปรูจะอร่อยกว่าของเม็กซิโก
มันมาทางโซน
มันใครเออ
มันมาเดียวกัน
เดียวกัน
น่าจะเดียวกันนะ
โซนเดียวกัน
แต่เราไม่รู้เราไปซื้อที่ไหนมาของอีออนหรือเปล่า
ไม่ของที่มันส่งไปของอเมริกาน่ะของเม็กซิโกเยอะเลยมะม่วงที่สุกที่อะไรอย่างเงี้ยลูกเล็กมะม่วงแก้วอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันสุกๆเลยอะแก เออ อืม
ของเม็กซิโกทั้งนั้น
โอ้โหแต่อยากกินอยากกินเนี่ย
โอ้ยเวลามีเยอะก็ไม่อยากแกมะม่วงสุกโลละสามสิบห้าเปโซ
อืม
อืม
กินเป็นโล
ก็เหมือนเวลาอยู่เมืองไทยไงไม่เห็นเคยเหลียวแลมะม่วงมะม่วง
ทำไมญี่ปุ่นมันอะไรก็แพง อืม
แกแกดูผักชีอย่างเงี้ยหกเปโซ
อืม
มัดหนึ่ง
อืมทำไมเขากินอะไรเหมือนคนไทยเลยเนาะผักเผือกผลไม้
ก็ทางนู้นเขาไอ้นี้เปล่าประเทศ
ฉันยังบอกว่าฉันอพยพมาจากนู่นหรือเปล่า
มะละกอเนาะแกเนาะแกปลูกได้
คนอินเดียคนอินเดียแดงอ่ะหุ่นเหมือนฉันนี่แหละป้อมๆเตี้ยๆจริงๆแล้วทีนี้ใส่
อืม เข้าใจผิดกันใช่ไหม
เหมือนได้กลับถิ่นฐาน
กระโปรงเนาะ
เออ
วันนั้นฉันขับรถไปเฮ้ยฉันไปเจอทำไมหน้าเหมือนอากูจังเลยวะ จะจอดรถถามอยู่แล้ว
มาได้ไงฮะ
นามสกุลนี้หรือเปล่า อุ้มลูกอยู่หน้าเซไอไฟแดงอะ
เออ
ถ้าเป็นคนอินเดียแดงจริงๆอ่ะเขาจะหุ่นอย่างนี้แหละแล้วก็โจ๊
จน
จนไม่มีอะไรจะกินมาอย่างนี้แล้ว
เออ
นี่
ค่ะ
กระทะมันโบราณจริงๆมันไม่ติดเหรอเนี่ย
เออจะทิ้งน่ะ ติดไม่ไม่ ฉันไม่ได้เอาไว้นี่ฉันทอดไก่
โอ้ยทำอะไร
อ๋อเหรอเอามาใช้ทอดใช่ไหม
เออน้ำมันไอไอโบบอกว่าวันนั้นไปละ
ของอะไรมาอยู่ตรงนี้
ไปร้านมือสอง
เออแค่ซื้อไหม
ซื้อใหม่ได้แล้วฉันก็หูแกมันมากับฉันตั้งนานแล้วตั้งแต่ฉันย้ายมาญี่ปุ่นสงสารสงสาร
ใส่ให้มันคุ้มเลยนะ
เออกระทงกระทะซื้อใหม่นะแกแต่อันเก่าก็แบบ
เออ โอ้ยโอ้ย
สงสารมันจังเลยว่ะมันอยู่กับฉันตั้งนาน
เออ ใช่มัน
เอาไปปลูกผักต่อหน้าบ้าน
อุ้ย
ไหน
พริกไงมันต้องมีแบบ
พริก ลูกชิ้นน่ากินมาก
โอ้ยลูกโดดไปแล้ว
เออ แล้วก็จะ
แล้วพอถ่ายก็ไม่
ต้องคนไหม
เอาไม่จับขึ้น
ค้น
อ๋อต้องคน
มาเออ
ค่ะคนซ้ายนะคะ
แล้วก็จับขึ้นมาหน่อยนึงอ่าโชว์ค่ะเนี่ยค่ะหน้าตา
เข้มข้นมากค่ะ
นี่นี่หน้าตาคนทำ
ใส่แว่นไม่ได้
กินสามคน ไม่มีสมาชิกมาเพิ่มแล้วใช่ไหม
น่าจะ วันนี้แต่ละคนธุระเยอะค่ะ
กินกันสามคนนะคะเนี่ยน้ำยาป่าลูกชิ้นปลา หมูตุ๋นลำไย แกงเหลือง แกงเหลืองปลาอะไรเนี่ยเก๋
ไปกับเจได้ไอ้นี่แหละมา
ปลาอันนี้ไงแกปลาเหมือนเขาเรียกปลานิลอะ ใช่ไหม
เออวันนั้นเราซื้อปลานิลกับเก๋เนาะเราลืมไปแล้วนะเนี่ย
เราที่เราซื้ออะ เออ เอาคิดไว้ใช่ไหม
เออ นี่เค้กกล้วยหอมทำมาเมื่อคืน
ปลาอยู่ในคลิปใช่ไหม
เออยังอยู่ในฟรีซใช่
เออ
ออย นี่รู้เลยว่าบ้านขี้เมาเนี่ย มีถังน้ำแข็งแบบเนี้ย
ไปกับไอ้เก๋แหละมันบอกเอาเลยเจ๊
อืม อืมสนับสนุนมากเลย
น้ำนี้ป่ะ
เออยัง
ออยเอาน้ำอะไร
เบียร์ กระป๋องหนึ่ง
แล้วแกไปนั่งใกล้ๆเลย
มันฉันจะอ้าปากกิน
มันกล้องมันก็ไปส่องแกคนเดียว
นะ เดี๋ยวหม่อมพ่อฉัน
มานั่งตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกนะมา
เออนั่งนี่ดิ
หม่อมพ่อฉันอยู่
เดี๋ยวตัด
หันตูดได้ไหม
เดี๋ยวตัดตอนดื่มออกให้
แกก็หันหลังเอาดีงั้นอ่ะ
ดูตูดได้ไหมคะ
หันหลัง หันหลังอย่างเดียว
กล้องก็อยากออก
เออเดี๋ยวตัด
<laughs> กล้องก็อยากออกเบียร์ก็อยากกิน
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดตอนนี้ออกให้เขาเรียกอะไร
อันนี้แกงป่าลูกชิ้นปลานะคะ ฝีมือออยนะ ตัวแทนภาคอีสาน มาม่าก็มากินปลาร้าเป็นที่บ้านนี้นะ ส่วนอีกสาวหนึ่งคือสาวเก๋นะคะ ตัวแทนภาคเหนือก็เป็นผู้เปิดโลกการกินไส้อั่วและแกงฮังเลให้มาม่าเลยนะ คืออะไรที่เราไม่เคยลองกินนะ เราก็จะมากินเป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ เมื่อก่อนสมัยตอนลูกยังเบบีนะ ต่างคนก็ต่างยังออกไปทำงานข้างนอกไม่ได้นะคะ ก็มาเจอกันแบบนี้แหละค่ะ อุ้มลูกไป คุยกันไป กินกันไปนะคะ อาหารนี่ทำมาคนละอย่างสองอย่างก็จะแบบเรียงเต็มโต๊ะเลยนะ สองสามโต๊ะแทบจะไม่พอนะคะ ถึงเวลาตกเย็นก็แยกย้ายแบ่งอาหารกันกลับบ้านค่ะ ส่วนตอนนี้ลูกก็โตๆกันหมดแล้วนะคะ ต่างคนต่างออกไปทำงานข้างนอกกันค่ะ หาเวลามาเจอกันนั่งคุยกันสบายๆแบบนี้ยากมากเลยนะคะ
พามาดูรอบๆบ้านเพื่อนนะคะ แถวนี้น่าอยู่นะเนี่ย ตรงนี้เป็นสวนนะคะ สวนสาธารณะ บ้าน ที่หันหลังสวนสาธารณะก็แบบว่าได้วิวสวนไปเลยเต็มๆ บ้านนี้สวยเนาะ เอาแก้วมาด้วย บ้านนี้สวย
ถ่ายบ้านนู้นอย่าถ่ายบ้านตกสีนะเว้ย
<laughs> บ้านสวยหลังนี้
เมื่อก่อนเหมือนมันรกกว่านี้เปล่า
สีก็แบบว่าสวย นี่บ้านนี้มีรถบ้านด้วย เข้าไปข้างในเป็นพื้นที่สวนนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำ อันนี้บ้านเพื่อน บ้านออย สุดทางนี้เป็นสวนเหมือนกันนะคะ ออยบอกว่าเด็กๆก็ปีนเข้าไปเล่นในสวนนี้ได้นะ ตรงนี้เป็นแบบว่า เป็นโซนฝึกเด็กขี่จักรยานนะคะ แบบว่าให้รู้กฎจราจร น่าอยู่ น่าอยู่ บ้านสุดซอยเด็กก็ไม่ต้องระวังรถมากด้วย น่าอยู่ น่าอยู่ ส่วนตัวดี
ตอนมาดูบ้านตอนแรกเนี่ยเรามาดูหลังนี้เลยอะครั้งแรก
อ้าวเหรอ
แต่ว่าเราบอกเราจะ
แต่ว่าทำเลบ้านออยดีกว่านะ บ้า
ใช่ใช่เราบอกว่าตรงนั้นเขาไม่ได้ติดราคาขายไม่ได้ติดขายเขาขายหลังนี้หลังเหลืองหลังนู้นแล้วก็หลังบนภูเขาอะ
อืม อืม
อืม
หลังเนี้ยไม่มีไม่มีราคาไม่ได้ติดว่าขาย
อืม
ตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำมันมีถังขยะด้วยโอ้ยเมาเลยคุณน้องเลย
อืม เขาลดให้ไม่ใช่เหรออย่าง
นี่ถูกนี่ถูกกว่า
ติดถังขยะเออเขาจะลดกว่า
ถูกกว่าบ้านเราห้าร้อย
ไม่ เพราะว่า
อืมเอาเหรอห้าร้อยเองเหรอ
มันติดบ้านอื่นมากเลยเนอะ บ้านออยมันยังดูโล่งข้างๆอะ ไหน
เอออย่างนี้เป็นโซนไปข้างหลังมีอันนี้เนาะดีเนาะเออ
มีระเบียงข้างมีข้างล่างนั่ง
ส่วนตัวนะเรา
อ๋อเหรอ
เขาไม่
ว่าลง
ดีจัง
เขาไม่ค่อย
ไปเดินตรงนี้ได้ไหม
เขาไม่ลงเขาแค่นี้ก็ไม่สูงสิงกับใคร
เออ แต่บ้านสวยแล้วชอบ
ดูเนี่ยดูดิ
เนาะบ้านเขาสวยอะ
เนี่ย
เขาของใครอ่ะ
บ้านนี้สวนสวยจัง สวนนี้ก็น่ารักเนี่ย
เออน่ารักเนาะ
นี่ครูสอนภาษาอังกฤษ
อ๋อเหรอ น่ารักดีอ่ะนะบ้านก็น่ารักก็
เนาะบ้านน่ารักสวนก็น่ารัก
เขาทำเขาทำ
<laughs> สวนนี้ก็น่าเนี่ยอยากทำแบบที่ดูออกรกๆแต่ว่าดูโอเคอย่างเงี้ย
ดูออกลูกๆดู
ดูรกๆแต่สวยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มันต้องมีดอกไงแก
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะไม้ไม้แบบเนี้ยชอบอ่ะ
หรอ มันกินได้ปะ
อยากได้ไม้อ่ะ
เออใช่ไหม
ไม้จะปูข้างข้างบ้านอ่ะจะเอามาปู
ไม้ไอเนี่ยหมอนรองรถไฟรางรถไฟ
เออตัดให้หน่อย
แล้วไปขุดสิ
ขุดเอามาดิ
คุณไม่ไปนะ
ท่อนหนึ่งสองสามพันอยู่นะ
โอ้เนาะ
ที่จอยฟูอ่ะ
ใช่แพงนะ
แล้วคิดดูบ้านเราต้องใช้กี่ท่อน
นี่มัน
นี่ไงแกไปขุดเอาทางรถไฟเนี่ย
มัน
หมอนรองทางรถไฟเนี่ย
มีประกันด้วยนะ
นี่มันไหลอย่างเงี้ยมันน่าอยู่ไหมล่ะ
ไม่อยู่เราไม่ชอบไอ้อย่างที่มันแบบ
อืม อย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยจะอยากจะทำรั้วไม้อะไรประมาณเนี้ยปิดไอ้ตรงนั้นนะ
อยากทำเองนะ
ออยเอาสามีมายืมหน่อย
เปิ้ลน่าจะไปไอ้เนี่ย เปิ้ลน่าจะ
เยอะเลยนะ
เออดีอ่ะเนี่ยเดินมาไม่ไกลก็เป็นที่เล่นเด็กแต่
อืมอืม
ลูกออยก็หมด หมดเวลาจะเล่นแล้วนะหมายถึงเขาก็ยังไม่เล่นแล้วเนาะ
อืม ไม่ก็ตอนมาหาดูบ้านเนี่ย
อืม
โรงเรียนใกล้โรงเรียนใกล้
อืม
อ่า
แต่ตอนนั้นยังยังหนุ่มอยู่
ไกลพอไกลที่ทำงาน
แต่ว่าไม่ได้คิดว่าเนินมันสูง
อืม เออ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็มีรถอยู่อย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วตอนนั้นมันก็ขับรถไม่ได้นะออยอะ
เออ
ปั่นจักรยานเนาะ
ปั่นจักรยาน
เออ
โอ้โห
ขึ้น แต่ว่าวันวันหนึ่งก็อยู่แต่ในสวนไงแก
เออ
เหมือนสวนตัวเองอะฉันห่อข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เออเหมือนสวนตัวเองจริงเลยอ่ะใกล้ๆบ้านขนาดนี้
ฉันก็มานอนอยู่จนเย็นฉันก็พาลูกฉันกลับหน้าร้อนเนาะ
อืม
โคตรร้อน
ดีอ่ะ
กางเต็นท์อยู่ในเต็นท์นอนหลับ
อืม
อือหือเหมือนเลขสิบเอ็ดเลย ศูนย์กับหนึ่ง
เลขร้อยหนึ่งศูนย์ศูนย์
อืม
มากลุ่มนี้ก็หนึ่งศูนย์ศูนย์นะ
<laughs> บ้านเราก็มีแค่อะไรอีเทสโบบาโหนสไลเดอร์อันหนึ่ง
เออมาตรฐานไง
กว่าจะให้พังวันนี้เลยไอ้หนู
อืม เจ้าของสวนมาแล้วนะเว้ย <laughs> อย่านะ เล่นเล่นสนุกนะเด็กเล่นตรงนี้นะมีให้เล่นเยอะอยู่อืม
เนาะเด็กมันได้อย่างงี้มันก็อยู่ได้ทั้งวันนะ
เสาร์อาทิตย์นะแก อันนี้อันใหม่แล้วเนี่ย
นี่ก็เหมือนผู้ใหญ่บ้านเดินตรวจกิจการเอาแก้วเบียร์มาด้วย
สีเหลืองนี่คือน้ำชา น้ำเก๊กฮวย
ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่า
นี่เขาแต่งข้างหน้าบ้านเหมือนเป็นร้านอะไรเนี่ย
เออเขาเป็นร้านอะไร
ก็เป็นร้านขายของเล่นไง
อ้าวเหรอ
โอ้ยเหรอ
ใช่เอาพูดเก๋
เออ
ไม่เคย
มาบ่อย
เออ
เนี่ยอันนี้ที่พวกของเล่นที่ทำด้วยไม้เนี่ย
อ๋อ
มันบรรยากาศมันใช่แต่ว่า
นี่ที่แบบว่า สร้างอะไรอ่ะ
มันมีคนมา
แล้ว
ขึง
ซื้อ
ใครจะมาซื้ออ่ะ
นี่ไม่งั้นเราจะอยู่ได้นานขนาดนี้หรอ
เหรอ อ๋อ
ตั้งแต่ฉันย้ายมานี่ก็ร้านนี้ก็มีแล้ว
อ๋อเหรอไม่รู้เลยแต่ดูว่าเออมันเหมือนร้านนะเว้ยแต่ว่า
เออ
ไม่เคยเข้ากันเลย
ก็ไม่ส่งเขาก็มีส่ง
<laughs>
เออ
มันเป็นพวกงานไม้อะสำหรับเด็กอ่อนที่แบบ
เออ เออเออ
อ๋อ
เป็นไม้
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่นั่งดูพวกเรา คุยกันเมาส์กันกินกันจะมีความสุขไปด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพวกเราสามคนวันนี้สนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ นานๆจะมีเวลาตรงกันได้มาเจอกันสักทีนะคะ ในบรรยากาศเดิมๆที่เมื่อก่อนเราแบบ สังสรรค์กันแบบนี้บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ เป็นการชาร์จแบตที่ดีมากๆ ก่อนที่จะแยกย้ายไปทำหน้าที่ของแต่ละคนกันต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ